สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมรถประเทศจีน อีกแล้ว วกมาประเทศนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ คันนี้นะครับผมก็เป็นรถที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ แต่ว่าไม่ใช่ patch นี้นะครับเป็น patch เก่าๆละสักพักหนึ่งละ นะครับก็จะเป็นรถ IFV ของจีนที่ผมไม่ชอบอย่างแรกเลยคือผมไม่ชอบหลายคันที่ผมไม่ชอบจะเรียกไงดีวะรถล้อยาง IFV ผมไม่ชอบสักคันเลยมีน้อยคันที่ชอบอะแต่คันนี้ไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะครับผม แล้วก็รู้ตัวว่าไม่ชอบก็เลยไปทับ MOU กับไอ้ก๊อตเอาไว้นะครับ มึงอีกแล้วไอ้เหี้ยก็คันนี้นะครับผมมันก็คือ
เอเอ
BMP 3เวอร์ชันจีนนะครับผม ZBD 04A ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับผม นะ ZBD 04A rank 7สัญชาติจีน Battle Rate 9.7 อาวุธนะครับ 5.8 มิลลิเมตร QJT กระสุน2นัดนะครับผมเป็นร่มแกน100มิลลิเมตร CPL 04ขนไปได้ 50 นัด First Stage 22 30มิลลิเมตร CPL 02ขนไปได้ 500 นัดนะครับ smoke 10 ลูกยิงออกทีละ 2 อัตราการหมุนป้อมปืน 29.8 องศาต่อวิ มุมกด -6 มุมเงย 60 fire rate 330 นัดต่อนาทีนะครับสำหรับปืน 30 มิล อัตราการบรรจุกระสุน 1.2 วิเป็น basic อัพเต็มนะครับ ถึงจะเป็น auto load ก็เถอะ แต่ว่ามันจะมีบางนัดที่จะต้องโหลดเข้า auto load นะครับของจีน รถพวกนี้เป็นไงกันอยู่แล้ว นะเกราะนะครับตรงตัวถังด้านหน้า 30 ด้านข้าง 25 ด้านหลัง 20 ป้อมปืนด้านหน้า 65 ด้านหลังด้านข้าง 25 แล้วก็ composite นะครับ เสริมให้แค่หน้ารถ หนาที่ 65 มิล แต่ถามว่ากันกระสุนไหม ไม่ครับ ไม่กัน นะ พลรถ 3 นายผบ.พลปืนพลขับผบ.คู่ปืนหลักได้ น้ำหนัก 22.9 ตัน แรงเครื่อง 600 แรงม้าครบรอบที่ 2,000 Max Speed 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคันนี้วิ่งบนน้ำได้ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันวิ่งเท่าไหร่ นะครับ ก็ตามนั้น ไส้ในของมันตามนี้นะครับผม เลเซอร์ ทั้งเตือน ทั้งชี้ กล้อง thermal นะครับผม Gen 2 ผบ.พลปืน ESS Drone Scout Airstrike กระสุนนะครับผมก็ BMP 3 นะครับ ตามนั้น ลูกเจาะเกราะนะครับผมได้เป็น sabot 0องศา 10 เมตร เจาะ 85 30 องศา 78 60 องศา 32 แล้วก็ sabot ที่เป็น APFSDS นะครับ0องศา 10 เมตร เจาะ 102 30 องศา 86 60 องศา 59 กระสุน 100 มิลนะครับผมก็กระสุน HE ของ BMP 3 แล้วก็จรวดของมันที่เป็น Tandem Charge นะครับผม 3 OF 32 มวลระเบิด 1.69 กิโล วิ่งอยู่ที่ 250 เมตรต่อวิ เจาะ 31 มิลลิเมตร แล้วก็ 3 OF 70 นะครับ มวลระเบิด 2.3 กิโล วิ่งอยู่ที่ 355 เมตรต่อวิ อัตราการเจาะ 36 มิลลิเมตร ทุกระยะทุกองศา จรวดนะครับเป็น beam riding ระยะยิง 4 กิโล วิ่งที่ 370 เมตรต่อวิ มวลระเบิด 3 กิโล 0 องศา 10 เมตร เจาะ 600 30 องศา 520 60 องศา 300 เป็น Tandem Charge นะครับ ก็ ERA ไม่ใช่ปัญหา เจอแต่ APS นั่นแหละปัญหาเรา ไอ้คันนี้ก็สารภาพกันก่อนนะครับ ก็คือไม่ชอบ ก็อย่างที่บอกไปทำ MOU กับไอ้ก๊อตเอาไว้ 2 อาทิตย์จบ นะ แต่ว่าได้เล่นอยู่ช่วงแรกๆนะครับ ก่อนที่จะเอาทำ MOU กับมัน เล่นอยู่ช่วงแรกๆก็ไม่ถูกใจอยู่แล้ว รู้ตัวไง ไอ้ก๊อตว่ายังไงคันนี้ตั้งแต่หวังปั่นมา
เหลืองเกลอะ เหลืองเกลอะเลย ใครเคยเล่น BMP 2เหมือนกัน ปืนเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้น แค่ว่ามันมีปืนหลักที่เป็น100 มิล ซึ่งปืนหลักแม่งเสือกไปเป็นปืนรอง
จริง
แล้วก็ถ้าใครอยากเอาไปเล่น Howitzer เชิญ First Stage 23 นัด คิดว่าพอไหม ไม่พอ เคยเอาไปแล้ว HE เต็มคัน เต็มคัน ย้ำว่าเต็มคันนะเว้ย ยิงไปแต่ฐาน วัดเอาเถอะ ถ้าใครแม่นก็ได้คิวอะ ใครไม่แม่นก็เสียกระสุนเยอะหน่อย 1 ศพ 10 นัดเงี้ย
เปลืองชิบหาย
เดินไปได้ เปลืองดิ <laughs> แล้วก็ถ้าเล่น Howitzer เลยหวังว่าอยู่ในฐานแล้วจะรอดละ ไม่รอดนะ โดนยิงคาฐานน่ะ คุณจะโดนอยู่2อย่าง เอ้ย คุณจะโดนอยู่ 2-3 อย่าง ไม่ศัตรูวัดเลเซอร์มายิงใส่คุณ ไม่ก็โดนฮอจ่อ หรือไม่ก็โดนระเบิดจากเครื่องบิน นั่นล่ะ อย่าถามถึงประสิทธิภาพ ไปเล่นของเจ้าบ้านเถอะ หรือไม่ก็ข้ามไปในคันอื่น อย่าไปเล่นมัน
แล้วก็คันนี้นะครับ ด้วยความที่ถือว่าเรามาเล่นในยุคที่มันมีระบบ ล็อกเครื่องบินให้แล้ว ก็ล็อกยิงเครื่องบินได้นะครับ คันนี้แต่ว่าคุณจะได้ยิงมันจริงๆเหรอ
ไม่มีวันอะ
ยากอะ แต่ก็ตามนั้นนะครับผม ก็ ใครที่วางแผนจะปั่นจีนแล้วเห็นคันนี้ เอ๊ะ สเปคมาดีกว่ารัสเซียนะ ใช่ครับ มาดีกว่า แต่มันเล่นยากกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนอีกว่าคุณช่ำ IFV หรือไม่ ซึ่งผมไม่ใช่นะครับ นั่นแหละ <laughs> ก็ จะมาดูกันว่าคลิปจะลงเมื่อไหร่ ถ้าเกิดได้ลงเร็วก็ถือว่าดีไปนะครับผม ถ้าเกิดลงช้าก็แปลว่านั่งเก็บฟุตไอ้รถเฮียนี่แหละ สัตว์ รถหัวคุย <laughs>
ระวังประธานาธิบดีเขาไม่ถูกใจนะ
ช่างหัวแม่งนี่เหยียบหมีภู
เฮ้ย
ก็ตามที่เห็นนะครับว่าสายมันจะอยู่ตรงนี้ก่อน CLT 11 แต่ว่าแต่ก่อนคันนี้จะไม่มีจะเป็น CLT 11 เลยนะครับ แต่ว่าอัปเดตมาใหม่ ก็เลยโผล่เข้ามานะ แล้วก็เผื่อใครอยากได้เอาไปเล่นหาเป็น line up เติมเครื่องบินก็ตามสบายนะครับ เครื่องบิน แต่ตามที่คนเห็นกันนะครับ line up เครื่องบินจีนผมศูนย์เลย นั่นแหละ เอาไปนั่งเก็บแต่เยอรมัน ตามนั้น โอเคครับผมก็ ดูกัน gameplay จะได้ลงกันกี่โมง ตามนั้นนะครับผมไอ้ก๊อตก็ไปด้วยนะครับเอา435ไป อ้าวเนี่ยบอกเอา435ไปวะ
เปลี่ยนคันละ
อ่ะ 10.0 มาลองดูมาตามนั้น
ไปบิน light tank เหมือนกันดีกว่า ไปวิ่ง light tank เหมือนกันปะ ลองดู
โอเคครับผม ตามนั้น gameplay let's go วิ่งไปก่อนจะถูกยิงวิ่งไปก่อนจะถูกยิงวิ่งก่อนจะถูกยิงวิ่งก่อนจะถูกยิง
โอ้ อ๋อ อ๋อเฮียอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อ PL เด็กอีก อ๋อ PL เด็ก
กูรอดได้ยังไงวะเนี่ย
พี่รอดได้ไงตอนนี้ผมโดน PL แดกอยู่เนี่ย แดกเนี่ยคอนเนคชั่นป้อมึงไงเนี่ย ป้อยัง โอ้ยเหี้ยยิงลงด้วย อุ้ย อุ้ยลูกปืนเกี่ยวหัว ไปละ
กูรอดได้ยังไงมาถึงตรงนี้วะเนี่ย
พี่รอดได้ไงผมก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าผมรอดได้ยังไง
เชี่ย
ลูกปืนเฉียวหัวเหมือนกัน
โอ้โหที72ภูมิ
โอ้มา
มาช่วยได้ไหม
แบบนึง ไหนเราปูม้าอยู่ไหน
วินเนสลืบอะ
โดนมาละ
Air Strike Air Strike หรือว่าบินผ่านเฉยๆวะ โอ้เกือบตาย
ไอ้เหี้ยแม่ง
อะไรมันไม่ได้มาตัวเดียวนี่หว่า
โดนแล้ว
แบตเตอรี่ลงก่อน ย้าย อ๋อ TG12 พี่ได้ป่ะ assist ป่ะ โอเค แล้วมีคนมาคุม C ละ
ซีผมคุมเองที่ซีอะ ยึดเอง
ได้เครื่องบินเหรอ
นะ ไม่ได้เอามาด้วย ไม่รู้เรื่องเรียบร้อย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
พี่ว่าไปไม่ได้มาตัวเดียวอะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่เฮียนี่อะไรที่มันยิงผมอะ เคยจังไรอะปีนภูเขาลงเนี่ยแล้วแม่งหันยิงทีละตัวทีละตัวไม่ใครสังเกตเลยอะ
โอ้ถ้ารถมีมุมกดนะ
กระสุนปริศนา ตอนนั้นไปเอาเฮลแคทมาเล่นน่ะ ไอ้เฮียคิวฟรีเลยอะ
รถมีมุมกดนะ สนุกเลยอะ
นั้นล่ะ
โอ้ เข้าเขตสปอยมันอะ เอาได้ปะคาบ้านได้ปะ แบดลี่ เอ้ยไม่สไตรเกอร์
ตัวเล็ก
ออกโดน โอ้ ไอบีเพียบ สอง มีอีก มีอีก
ยังไม่เห็น
สาม
สวย
สี่
ได้ยินเสียงข้างๆ
มาอีกมาอีกมาอีกสองมาอีกสองมาอีกสอง
เดิน ฝั่งไหนฝั่งนี้บอ
จาก spawn จาก spawn M42 กับ short cal
แป๊บนึง ผมตัดเกิดมาก่อน เชี่ยเออโดน กูสปอตเดี๋ยวกูสปอต
โอเคได้อยู่
แหลกว่ะ เฮ้ย เย็ดที่เกือบได้ครับ ขาดแต้มอยู่ซาว
M60 โอ้ short cal มากาด
มีคนดักกินฟรีอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะไปไม่ได้อยู่ดี
ไอ้เหี้ยนี่ด้วย แล้วเปิดพรีเมียม
ได้หนึ่ง สอง สาม
สองให้เบิร์กัน มีไผบอ มีแพท ทางตรงนี้โล่งเลยโล่งโล่งโล่งตรงนี้โล่ง ขวาโล่ง เอ้ยขวาหรือซ้ายโล่ง มันปลาสมกมันถอยไปด้านล่างถอยไปด้านล่างมันถอย
รู้อยู่รู้เห็นอยู่เห็นอยู่ตายโอเค
หมดเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
สี่ตัว
ตรงนี้เคลียร์ละ หรือไม่เอาพี่จะไปเดินวกมาตรงนี้ก็ได้ตรงเนี้ยไม่มีใครมาเลย
โอเค
ไม่มีใครลง ลง มีแค่เนี้ยคนเดียวหันข้างอยู่ โง่อยู่ มันหันไปทางนั้นเอง
กำลังไปกำลังไป
โดนสปอต เอเกิดแล้วด้วย เอเกิดแล้ว ลงตรงนี้ลงไม่มีใครมาไม่มีใครมา ตรงเลย มีเดินลงมาฝั่งนี้
อ่าฮะ
ขึ้นมา มีเดินลงมา มันเดินไปฝั่งนี้
โชคดีอยู่เหรอ
ตรงนี้ลงเด้อบ่มีใคร เอ้ยอยู่ตรงนี้ ตามไปปาปารัสซี่ลงมาทางนี้ลงมาทางนี้ดักตรงนี้เลยพี่รอดักเลยรอดักรอดัก มันมาแล้วมันทางข้ามมันทางข้ามตรงนี้ทางข้ามมันทางข้ามมันทางข้างข้าง
เพื่อนเราดักแล้วเลยเต็มเลยเนี่ย
เอาละเดี๋ยวเราผมละ
โอ้ยเหี้ยจีพาด โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถส้นตีน คันนี้ นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็ใครที่วางแผนหามาเติมอะไรอัพจีนดีหรือเปล่าก็ตามสบายนะครับแล้วแต่คนชอบ ซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบ ดังนั้นลาก่อน นะครับคันนี้ ก็2 อาทิตย์ ที่นั่งเก็บไส้รถคันนี้มานะครับที่ไอ้ก๊อตไปเล่นมาให้ผมก็กัดฟันกันอย่างนี้แหละ
น้ำลายจะฟูมปาก
น้ำลายฟูมปากไอ้เหี้ย ก็ตามนี้นะครับผมก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub ให้ด้วยอยากเห็นคันไหนลำไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาตามนั้นโอเคครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายโว้ย